อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะ มาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี ๆ คนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม เอ่อ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง พี จี นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มัน มันแค่แบบเป็นกลุ่มที่ เอ่อ เหมือน เหมือนแบบมาเจอกันอะ แชร์แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะ สำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไปเกมไหน มาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับ ผมไปกันเลย จ้องหนึ่งครับ วันนี้รอบนี้มาจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันพร้อมๆกันเลยว่าผมจะรอดหรือเปล่าทุนหลักพันเหมือนเดิมนะ หนึ่งพัน บาท
看到你的牌了。
ก็เดี๋ยวจัดเบ็ดแปดเลยแล้วกัน มันก็ซื้อฟรีเบ็ดฟรีเกมไม่ได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าขอแบบเบาๆ soft ๆไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเพิ่ม bet ลด bet เนาะ จริงๆ Mahjong มันก็คือแบบเป็นเกมที่ผมเล่นบ่อยนะ ทั้งจองหนึ่งและจองสอง แต่ว่า <laughs> หลักการจ่ายของมันช่วงนี้รู้สึกจะแผ่วๆนะ รู้สึกจะนิ่งๆครับ
五条，
สวย
东
มาครับ
红，
อือหือ ดูดิ ปีกนกนะ ก็น่าเสียดายพอตัว สี่เหลี่ยมครับสวย โอ้โห
五条，
ขอสักฟรีสองฟรีนะ
二条，
ขอแบบ
东
สวยๆครับอือหือ
条，
ก็ไหวอยู่นะ ดูจากหน้าเกมก็ ก็ได้อยู่ ได้เล่น <laughs> โอเคสวย เอาว่ะ ไปเพจยี่สิบเลยละกัน เดี๋ยว จะเพิ่มจะลดเดี๋ยวค่อยว่ากัน รู้สึกว่ามันก็เบ็ดแปดก็ดีอยู่นะ โอ้โหย เนี่ยพอเราเอ่อ ตายใจนะ เริ่มขยับเบ็ดมัน อุ้ย เริ่มสวยครับ อื้อหือมา จัดเลยแล้วกันเบ็ดยี่สิบ ต้องมีฟลุกนะ ต้องมีฟลุกเข้าฟรีนะ แล้วหนึ่ง แต่ต้องใช้เวลาแหละ สำหรับใครที่รีบๆหน่อยก็ควรไปเกมที่มัน ซื้อฟรีเกมได้ ซื้อปุ๊บรู้เรื่องเลยนะ <laughs> เรามันคนใจเย็นครับ มาดิ อ่ะ ค่อนข้างที่จะไหวอยู่ ยังอยู่ในหลักพันนะ ยังไม่แบบ ยังไม่มีแบบ ก้อนตรงก้อนโตอะไรนะตอนนี้ ได้เรื่อยๆครับ อื้อหือ ก็ฝากด้วยสำหรับพี่ๆคนไหนนะที่สนใจครับ อยากเข้าร่วมกลุ่มเนาะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ผมเล่นนะก็บางครั้งก็ตามนะ บางครั้งก็ไม่ตาม ก็แล้วแต่อารมณ์นะ อื้อหือ เอาว่ะ อ่ะ ขอขึ้นหน่อยละกัน โอเคครับ เราไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะ ผมมาเล่นแบบ มาเล่นให้ดูนะว่ามัน มันจะโอเคไหม การไล่เบ็ดกันไต่เบ็ดหรือว่าเพิ่มเบ็ดลดเบ็ดอะไรอย่างงี้ สวยนะ อุ้ย ลงไวเหลือเกินเบ็ดสามสิบ ไม่ไหวครับ โอ้โห อ่ะ ไปครับ เบ็ดสิบแล้วกัน กลางๆ เอาว่ะ เงียบเลยว่ะ คือมันมีจังหวะนะ หยุดเองบ้างแล้วก็ปล่อย ปล่อยให้มันแบบ หยุดเองอะไรเงี้ย โอเคครับ ก็เริ่มจะนิ่งๆแล้วนะ เมื่อกี้ก็บึบบับดีอยู่ <laughs> พอไปสักพักก็เริ่มเงียบเหมือนเดิมนะ จองหนึ่งรับขอหน่อยนะ ขอสักฟรี ให้โอกาสเราได้แบบ ได้มีการตื่นเต้น มีอารมณ์แบบ ฮึดฮัด <laughs> โอ้โห แต่ก็ดูทรงแล้วมันก็ยากนะ อือหือ ตัวเขียว เอาวะ จัดว่าสวย เอาดี เอาดี ตัวแดงครับ อือหือ ดูดิ เหมือนโดนแกล้ง เอ้ย น้องมาหรือเปล่า โอ้ยากว่ะ อือหือ ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกัน เรามันสายนิ่งๆ เรามันสายใจเย็นนะครับ แต่ถ้าโมโหจัดก็ความเย็นก็เอาไม่อยู่แล้วนะ <laughs> เอาเป็นว่าเอาเรื่อยๆแล้วกัน อือหือ วันนี้จัดเกมนี้เกมที่สามนะ มาจัดให้ดูมีปังอยู่เกมแรกเกมเดียว เกมนั้นไม่ได้ซื้อฟรีเลยนะ คือ กดไปไม่ถึงสิบทีครับผม ดีมาก ตอนนี้ก็คือแบบเริ่มเริ่มจะไม่ค่อยโอเคแล้วล่ะ ก็ ก็คือแบบ <laughs> มันก็อุ้ย มันก็ต้องมาแล้วปะ โอ้โหยดูดิ อือหือ อ่ะขอไปเบ็ดยี่สิบอีกหน่อยนึงนะ ใจไม่เด็ด เราก็ต้องสู้แหละ เราจะนิ่งไม่ได้ไง จะค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆลด <laughs> ดูทรงว่าแบบ ถ้าอยากอยู่ยาวๆก็เบ็ดหนึ่งบาทจัดไป ก็เมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะปังก็ไม่รู้นะเบ็ดหนึ่งบาท อุ้ย ยังไงครับ พาร์ทเหลืองนะ ดูดิ เหลืองแต่ไม่ลงอ่ะ เหลืองแต่ไม่จ่ายดูหน้าสวยนะ เออ ดูดิ เหลืองมากอ่ะ อื้อหือ ขุดเลือดขุดเนื้อกันสักทีเดียวเลยหรือเปล่า เออ ก็นิ่งๆอยู่นะ โอเคครับสวย ขอเถอะตัวเขียว ปาด อือหือ ปาด อือหือ เหลือร้อยยี่สิบ มา เฮ้ย ทรงไม่ดีแล้วว่ะ ขอเบ็ดสิบแล้วกัน <laughs> จักเอียงเนาะเจ้า เอ๊ะ ผมว่าจองหนึ่งน่าเอ้ยจองสองน่าจะเข้าฟรีง่าย หรือเปล่า โอ้โห เราจะมีโอกาสฟื้นฟูหัวจิตหัวใจหรือเปล่าเนี่ย เจออย่างนี้ อือหือดูดิ โอเค ขอโอกาสนะ โอกาสฟื้นคืนชีพ ยังไง มาดิครับ ยังไง อือหือห้าขีดครับ ปาด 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 อ่ะ มันก็คงได้แค่นี้แหละนะ แต่พูดถึงหนึ่งกับสองนี่ผมว่ามาจองสองเข้าฟรีง่ายกว่า มาดิครับ ฟื้นไหม อุ้ย อื้อหือนิดหน่อย มันก็ไม่ให้เราหมดแล้วนะ มันก็คงเกรงใจ ยังไง สวยครับ สวยครับ ยังไง มาดิ อือหือนี่นะ นี่นะ นี่นะ อีตัวเขียวอะ ทำให้เรารอดได้เลยนะเนี่ย <laughs> เอ้ย เอาวะ มาแบบนี้ สวยครับ อือหือ เราทำให้เราฟื้นคืนชีพ มา เปิดไปสามสิบอนะ รอดหรือเปล่า โอ้โห นิ่งเลย ไม่มีจังหวะลุ้นเลยเพื่อน เอาวะ ตัวแดงได้อยู่นิดหน่อย สวยครับ ยังไง อือหือ อ่ะ มาครับ โห ยื้อสุดชีวิต เกือบสิบนาทีไม่มีออแบบ ไม่มีชะลอเข้าฟรีเลยนะ ไม่มีแบบตัวลุ้นตัวจังหวะ เอยเชย <laughs> มีน่าจะแบบ มีก็มีเพิ่มนะ มีเพิ่มมีลด รอบนี้แย่ บอกเลย ตายยังเขียด โอ้โห เอ้ย อื้อหือ อ่ะ จังหวะลุ้นคือแบบ มาช็อตเดียวนะ ใกล้หมดละ ก็ไม่มาอีกเลยเพื่อนๆ <laughs> โอเคครับ รู้เรื่องนะ ก็มาจัดให้ดูนะ สำหรับมาจองหนึ่งใครที่คิดที่จะไปนะ ช่วงนี้ก็บอกไว้เลยว่าระมัดระวังแล้วก็ทำใจไว้เกินครึ่งดีที่สุดนะ เพราะว่า เล่นมา เกือบสิบนาทีได้เพื่อน ไม่มีแบบเข้าฟรีเลย อ่ะ ผมบอกแล้วว่าจองสองน่าจะ เอ่อ ฟรีเกมเขาง่ายกว่านะ มันก็ยังพอแบบช่องการจ่ายจังหวะการจ่ายมันน่าจะดีกว่าจองหนึ่งเนาะ ก็ระมัดระวังด้วยสำหรับใครที่จะไปจัดจองหนึ่งในช่วงนี้นะ ผมไม่รอดในวันนี้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาจัดใหม่ละกัน โอเค สำหรับรอบนี้พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วย สำหรับรอบนี้อย่าลืมนะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็ขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ
爽手啲啦，蚊都瞓啦。